ปีที่ผ่านมาของบริษัท LALIN Property จำกัดมหาชนนะครับในวันนี้นะครับ ครับสำหรับหัวข้อที่วันนี้ผมจะบรรยายนะครับก็จะมีเรื่องของ overview ของบริษัทนะครับโปรเจกต์ที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ตัว ภาพรวมธุรกิจนะครับเรื่องของ financial highlight นะครับแล้วช่วงสุดท้ายก็จะเป็นการถามตอบนะครับ สำหรับโปรไฟล์ของบริษัทเรานะครับตัว Initial ในตลาดหลักทรัพย์ของเราคือ LALIN นะครับ เราได้ Company Rating นะครับจากสถาบัน TRIS นะครับ Thai Rating Investor Service นะครับที่ Triple B บวกนะครับ เว็บไซต์ของเรานะครับก็คือ lalinproperty.com นะครับ ลักษณะธุรกิจของเรานะครับเราดำเนินการธุรกิจเกี่ยวกับเป็น property developer นะครับก็คือมีการพัฒนาที่ดินนะครับเพื่อขายนะครับ ทุนจดทะเบียนเนี่ย925นะครับ Paid in Capital 825นะครับ ในส่วนของราคาพาอยู่ที่1บาทนะครับก่อตั้งเมื่อ8กันยายนนะครับ1988นะครับ ท่านกรรมการผู้จัดการคุณชัยยันชาคลกุลนะครับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของ LALIN เราเนี่ยนะครับ เราทำธุรกิจโดยที่เราจับกลุ่มนะครับลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็น ลูกค้าระดับกลางนะครับทั้งกลางล่างจนถึงกลางบนนะครับเป็นคนชนชั้นกลางนะครับส่วนนี้จะเป็นกลุ่มที่ซื้อที่ดินซื้อบ้านเนี่ยเพื่ออยู่อาศัยอย่างแท้จริงนะครับ สำหรับแบรนด์ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีทั้ง LALIN กรีนวิวบ้าน LALIN นะครับเดี๋ยวตรงแบรนด์เนี่ยเดี๋ยวผมจะ นำเสนอในหัวข้อถัดไปเนื่องจากว่าแบรนด์เนี่ยมันจะตอบโจทย์ในแต่ละกลุ่มลูกค้านะครับ ตามสไลด์ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับกลุ่มสินค้านะครับถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยจะเห็นว่าเราแยกสินค้าเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดนะครับกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มของทาวน์เฮาส์นะครับกลุ่มสุดท้ายจะเป็นคอนโดมิเนียมนะครับ ส่วนที่แกนนอนเนี่ยจะเป็นราคานะครับที่เราจับ กลุ่มราคาเป้าหมายอยู่ที่แต่ละกลุ่มลูกค้านะครับ บ้านเดี่ยวเนี่ยเราก็จะมีทั้งกลางล่างนะครับจนถึงกลางบนนะครับกลางล่างราคาอยู่ในช่วง2ล้านปลายๆ3ล้านจนถึง5ล้านนะครับ5ล้านนิดๆนะครับ ก็จะมีกลุ่มที่เป็นบ้าน LALIN นะครับบ้านบุรีลมนะครับแล้วก็กลุ่มที่เราใช้ชื่อว่าแลนซิโอนะครับ ส่วนกลุ่ม ที่เป็นกลางบนหน่อยนะครับตั้งแต่4ล้านปลายๆจนถึง8ล้านเนี่ย ปัจจุบัน10ล้านก็มีนะครับก็คือ LALIN กรีนวิวนะครับ ส่วนทาวน์เฮาส์นะครับเราก็จะจับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะมีอยู่2แบรนด์ชื่อว่า Lio กับ Balcony นะครับ ส่วนของคอนโดมิเนียมนะครับ ก็จะมี2แบรนด์นะครับที่ชื่อว่า Livo นะครับแล้วก็ตัวลิฟนะครับตัวลิฟนี้ก็จะย่อมเยาลงมานิดหนึ่งนะครับก็จะเจาะกลุ่ม first jobber นะครับคือคนที่เพิ่งทำงานไปได้สักพักแล้วก็อยากได้ เป็นตลาดของ ที่พักนะครับที่มาชดเชยกับ การผ่อนพวกอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ สำหรับ Board of Director นะครับ บอร์ดบริหารจะมี อยู่3ท่านนะครับ มีอยู่4ท่านนะครับคือท่านที่1 2 3แล้วก็ท่านที่6นะครับส่วนท่านที่4ท่านที่5แล้วก็ ขอโทษนะครับท่านที่3 4 5เนี่ยจะเป็นบอร์ดคณะกรรมการอิสระนะครับ สำหรับ ท่านที่5นะครับก็เพิ่งล่าสุดก็ได้รับแต่งตั้งเป็น สมาชิกสนช.นะครับ ก็ยังเป็นกรรมการให้เราอยู่นะครับ สำหรับโปรเจกต์ที่เราได้ launch ไปแล้วในปีนี้นะครับเราก็จะมีนะครับที่ไลโอฉะเชิงเทราบางพระนะครับ สำหรับโครงการนี้เนี่ยลักษณะโครงการจะเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ ตรงนี้จะเป็นโครงการที่2ละที่เรา launch โปรเจกต์ไปในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ลักษณะเป็นทาวน์เฮาส์279 ยูนิตนะครับ ราคาขายตั้งแต่ล้านปลายๆขึ้นไปนะครับ มูลค่าโครงการ460ล้านนะครับ โปรเจกต์ ที่2เนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่ ซอยคูบอน38นะครับอยู่รามอินทรานะครับ โครงการนี้จะเป็นโครงการที่เป็น mix นะครับมีทั้งบ้านเดี่ยว แล้วก็บ้านแฝดแล้วก็ทาวน์เฮาส์อยู่ในโครงการเดียวกันนะครับ จำนวนยูนิตทั้งหมด436นะครับ ส่วนราคาเนี่ยเป็นทั้งราคาของทาวน์เฮาส์แล้วก็ราคาบ้านเดี่ยวนะครับ อยู่ที่ล้านปลายๆจนถึง5ล้านนะครับ มูลค่าโปรเจกต์ร่วมๆ 1,100 ล้านบาทนะครับ ครับสำหรับโปรเจกต์ใน ปีนี้เนี่ยที่เรานำเสนอไป2นะครับแล้วก็เราคาดการณ์ว่านะครับ แผนในปีนี้เราจะอยู่ที่ 6-8 นะครับหลายๆตอนนี้มันมีหลายๆโครงการที่เตรียมจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ ก็ เนื่องจากว่าอาจจะ delay ไปนิดหน่อยนะครับก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาเรื่อง แรงงานเรื่องอะไรก็ทำให้โปรเจกต์เนี่ยล่าช้าไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าใน Q3 เนี่ยคิดว่า เราก็น่าจะมีการเปิดโครงการใหม่ๆนะครับ สำหรับ มูลค่าโครงการรวมๆแล้วอยู่ที่ 4,000 ล้านนะครับโปรเจกต์ที่เราจะเปิดในปีนี้ สำหรับกลยุทธ์ของเรานะครับแล้วก็เป้าหมายนะครับเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือแผนที่เราประกาศไว้นะครับเมื่อ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ยังคงแผนนั้นอยู่นะครับ ก็อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดโครงการใหม่นะครับ 6-8 โครงการนะครับ การที่จะ maintain เรื่องพอร์ตเกี่ยวกับ portfolio เกี่ยวกับการขายของเราทั้งในส่วนของต่างจังหวัดนะครับในส่วนของ แนวราบในส่วนของแนวสูงนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาเรื่องระบบนะครับการก่อสร้างเทคโนโลยีในการก่อสร้างนะครับปัจจุบันเนี่ยในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับเราก็มีเอาเทคโนโลยี ที่ช่วยลดในเรื่องของปัญหาแรงงานนะครับพวกงานที่เป็น prefab งานที่เป็น tunnel form นะครับมาใช้เพื่อให้เราสามารถรับรู้รายได้ได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนแผนในการออกต่างจังหวัดนะครับเราก็ยังคง มีเป้ายุทธศาสตร์เหมือนเดิมนะครับที่ทาง ภาคเหนือตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ส่วนช่วงนี้เราก็จะไปลงตะวันออกเยอะหน่อยนะครับ สำหรับเป้ายอดขายนะครับอยู่ที่ 3,200 ล้านนะครับรับรู้รายได้นะครับอยู่ที่ 2,700 ล้านนะครับสำหรับครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็ทำยอดไปได้ประมาณ 1,300 กว่าล้านนะครับก็ประมาณกึ่งหนึ่งพอดีนะครับก็ยังคิดว่าทุกอย่างเนี่ยก็ยังอยู่ ในแผนนะครับคิดว่าเรามีโอกาสที่เราจะ achieve goal พวกนี้นะครับ
ครับในส่วนของฐานะในส่วนของงบการเงิน Q2 นะครับ ในส่วนของ Q2 นะครับก็เป็นอีก Q หนึ่งนะครับที่บริษัทเนี่ยยังสามารถมีdeliver performance ได้ค่อนข้างดีนะครับที่ทางนักลงทุนเนี่ยพอทราบนะครับที่ตอน Q1 เนี่ยทางผมเนี่ยก็ได้บอกว่าตัวเลขตอน Q1 ที่เรารับรู้มา655ล้านเนี่ยถือเป็นยอดที่สูงสุดในรอบเกือบ8ปีนะครับประมาณ8ปีใน Q2 เนี่ยเราก็ยังสามารถ deliver ผลงานเนี่ยได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับใน Q2 เนี่ยถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยยังโตมากกว่า Q1 เนี่ยนิดหน่อยนะครับประมาณ 1% นะครับแต่ถ้าเทียบเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยก็จะเติบโตที่ประมาณ 13% นะครับโดยใน Q2 เนี่ยเรามียอดรับรู้ทั้งหมดเนี่ย 662.5 ล้านนะครับ ในส่วนของอีกตัวหนึ่งที่เราทำผลงานได้ค่อนข้างดีใน Q2 เนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะครับจะเห็นว่าแม้ว่ายอดรับรู้ของเราเนี่ยจะมีการเติบโตขึ้นถึงเกือบ 13% เนี่ยแต่ว่าถ้าดูเม็ดเงินในส่วนของค่าใช้จ่ายในการบริหารแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยกลับปรับลดลงนะครับจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ66ล้านใน Q2 ปีล่าสุดเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 62.7 ล้านนะครับหรือลดลงประมาณ 5% นะครับ อีกตัวนึงที่ปรับลดลงเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายทางด้านการเงินนะครับในปีที่แล้วเนี่ยอยู่ใกล้ๆประมาณ10ล้านนะครับใน Q ล่าสุดเนี่ยลงมาเหลืออยู่ที่ 7.9 ล้านหรือปรับลดลงเนี่ยประมาณ 18% นะครับ Net Profit ของตัว Q2 ปีล่าสุดเนี่ยออกมาที่136ล้านนะครับถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยก็เติบโตที่ประมาณ 8% และถ้าเทียบ Year on Year เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ 25% นะครับ ถ้าข้ามมาดูในส่วนของ Common Size นะครับก็จะเห็นว่า Gross Profit Margin เนี่ยใน Q2 เนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ใน range ที่ดีกว่าอุตสาหกรรมค่อนข้างมากนะครับใน Q2 เนี่ย GP ของเราเนี่ยอยู่ที่ 38.4% นะครับถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมเนี่ยที่โดยค่าเฉลี่ยประมาณ30บริษัทเนี่ยจะอยู่ประมาณแค่30ต้นๆนะครับ 33% นะครับ ในส่วนของ SG&A เนี่ยใน Q2 เนี่ยปรับลดลงมานะครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อยอดขายเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 9.5% นะครับจากที่ในขณะเดียวกันในช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 11% นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เลยส่งผลให้ Q2 เนี่ยตัว Net Profit Margin เนี่ยก็จะอยู่